ความหมายของชุมชน ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอยู่ร่วมกันในเขตหรือบริเวณเดียวกันที่แน่นอนครับ มีวิถีการดำเนินชีวิตคล้ายๆกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและและอยู่ภายใต้กฎระเบียบกฎเกณฑ์เดียวกัน สำหรับส่วนประกอบของชุมชนจะประกอบไปด้วย หนึ่ง คน people ก็คือคนเป็นองค์ประกอบสำคัญยิ่งนะครับสำในชุมชนหากปราศจากคนแล้วเนี่ยจะเป็นชุมชนไม่ได้เลยนะครับ ส่วนความสนใจร่วมกันนั้นคนที่อยู่ในชุมชนนั้นนะครับ จะต้องมีความสนใจอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกันนะครับ และความสนใจดังกล่าวครับเป็นผลมาจากการอยู่ร่วมกันในเขตบริเวณเดียวกัน ในส่วนที่สามนะครับอาณาบริเวณ คนและสถานที่เนี่ยเกิดจะแยกกันไม่ได้นะครับต่างก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญและมีส่วนสำคัญกัน มีคนก็ต้องมีสถานที่นะครับ แต่การจะกำหนดขอบเขตและขนาดของสถานที่เนี่ยของชุมชนหนึ่งๆนั้นนะเป็นเรื่องที่ยากเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนที่สามปะทะสังสรรค์ต่อกันหรือ interactive นะครับ ก็คือเมื่อมีคนมาอยู่รวมกันชุมชนเดียวกัน แต่ละคนก็ต้องมีการติดต่อแลกเปลี่ยนและปฏิบัติต่อกันนะครับ ส่วนที่ห้าความสัมพันธ์ของสมาชิก relationship นะครับ ก็คือความสัมพันธ์ต่อกันของสมาชิกในชุมชน เป็นสิ่งที่ผูกพันให้สมาชิกอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นๆครับ และส่วนที่หกก็คือวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีครับ ก็ตลอดจนแบบแผนของการดำรงชีวิตในชุมชนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มีลักษณะจะคล้ายๆกัน และเป็นรูปแบบเดียวกันครับ ส่วนในหัวข้อต่อไปองค์ประกอบของชุมชนนะครับ องค์ประกอบของชุมชนจะประกอบด้วยสามส่วนดังนี้นะครับ ก็คือองค์ประกอบด้านมนุษย์ครับ เป็นองค์ประกอบที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในชุมชนนะครับ จากวิวัฒนาการของมนุษย์เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ชอบอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับหรือนอกจากจำเป็นจะต้องรวมกันเป็นกลุ่มครับ องค์ประกอบที่สองครับก็คือองค์ประกอบด้านสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะครับ ซึ่งมีอยู่หลากหลายลักษณะนะครับ ทั้งที่เป็นรูปธรรมนามธรรม และได้นำไปใช้ในชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ หรือสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับ นอกจากสิ่งที่เป็นวัตถุแล้วนะครับ มนุษย์ยังสร้าง แนวความคิดปรัชญาค่านิยมความเชื่อความรู้ต่างๆขึ้นเช่นกัน ในองค์ประกอบที่สามนะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบในด้านสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งในทุกชุมชนนะครับมีสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเป็นส่วนประกอบอยู่ทั้งนั้นนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยแต่ละชนิดในชุมชนเนี่ยมีธรรมชาติที่สร้างขึ้นและมีความสัมพันธ์ต่อกันครับ ในหัวข้อต่อไปเราจะมาดูที่ลักษณะของชุมชนนะครับ ชุมชน จะประกอบไปด้วยชุมชนอยู่สองชุมชนนะครับ ส่วนที่หนึ่งชุมชนชนบท ชุมชนชนบทจะเป็น บริเวณที่ผู้คนอาศัยอยู่ ตามภูมิประเทศที่อยู่นอกเขตเมืองนะครับโดยมีบ้านเรือน กระจัดกระจายทั่วไป และรวมกันอยู่เป็นหมู่ครับ ซึ่งใช้เป็นศูนย์กลาง ในการกระทำกิจกรรมร่วมกันครับโดยคนในชุมชนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดครับ ส่วนอีกชุมชนหนึ่งก็คือชุมชนเมืองนะครับชุมชนเมืองจะเป็นชุมชนที่มีอาณาบริเวณนะครับที่มีประชากรอยู่รวมกันจำนวนมากครับมีความหนาแน่นนะครับเป็นบริเวณที่มีอาคารบ้านเรือนหนาแน่น อยู่ในเขตปกครองแบบ ใดแบบหนึ่งนะครับประชาชนส่วนใหญ่ในชุมชนเนี่ยจะมีการประกอบอาชีพที่แตกต่างกันออกไปครับ ต่อไปเราจะมาดูความหมาย ของเอกลักษณ์และอัตลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ ความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ กล่าวไว้ว่า เอกลักษณ์เป็นลักษณะที่เหมือนกันหรือมีร่วมกันนะครับเช่นชุมชนนี้มีเอกลักษณ์อยู่ที่การทอผ้าจก หมายความว่าคนในชุมชนนี้มีอาชีพทอผ้าจกเหมือนเหมือนกันนะครับ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย นิยมใช้คำว่าเอกลักษณ์นะครับ โดยในความหมาย ก็คือเป็นลักษณะอันเป็นเฉพาะนะครับที่หนึ่งเดียว ในสิ่งสิ่งหนึ่งเช่นภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของ ชาติไทยครับ ส่วนอัตลักษณ์นะครับอัตลักษณ์จะเป็นลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ของ ลักษณะเฉพาะของบุคคล สังคมชุมชนหรือประเทศนั้นๆเช่น เชื้อชาติ ภาษา วัฒนธรรมท้องถิ่นและศาสนา ซึ่งมีคุณลักษณะที่ไม่ทั่วไป หรือ สากลกับสังคมอื่นๆครับหรือเป็นลักษณะที่ไม่เหมือนกับคนอื่น ครับจะเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ ส่วนอัตลักษณ์ชุมชนนั้นนะครับ จะเป็นลักษณะเฉพาะทางวัฒนธรรมของชุมชน ที่ก่อตัวขึ้นมาณเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ ภายใต้ขีดความสามารถของวัฒนธรรม ชุมชนขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิต นำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆนะครับ ให้มีความโดดเด่นน่าสนใจนะครับ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถบ่งบอกความเป็นตัวตนของชุมชนครับ เกิดการพัฒนาควบคู่ไปกับ การคำนึงถึงรากเหง้าแห่งวัฒนธรรม ในลำดับต่อไปเราจะมาดูที่ ประเภทของอัตลักษณ์นะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ อัตลักษณ์นะครับ ลำดับที่หนึ่งหัวข้อที่หนึ่งนะครับ อัตลักษณ์ส่วนบุคคล personal identify นะครับ ก็คือ ภาพของปัจเจกนะครับ ปัจเจกในสายตาของคนอื่นในฐานะที่เป็นบุคคลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยสังคมครับจะมีวิธีการระบุอัตลักษณ์ส่วนบุคคลต่างๆครับ อัตลักษณ์ส่วนบุคคลนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลที่เกิดขึ้น จากการมองเห็นและเกิดจาก การเรียนรู้จากการมีปฏิสัมพันธ์ กับคนในครอบครัวในช่วงเริ่มแรกของชีวิต และจากสังคม ในส่วนที่สองอัตลักษณ์ทางสังคมนะครับ สถานภาพทางสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่น อาชีพ ชนชั้น เพศ ชาติพันธุ์ หรือศาสนาที่ บุคคลนั้นสังกัดอยู่ครับ ซึ่งอัตลักษณ์ส่วนบุคคลน่ะและอัตลักษณ์ทางสังคมจะมีส่วนที่ทับซ้อนกันอยู่นะครับ เพราะอัตลักษณ์ เป็นการเชื่อมโยงต่อกันระหว่างความเป็นส่วนตัว ความเป็นบุคคล และสังคมครับ ในส่วนที่สาม อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมครับ จะเป็นสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติหรือเกิดขึ้นลอยๆนะครับ แต่ก่อตัวขึ้นมาภายในวัฒนธรรม ณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งวัฒนธรรมนั้น เป็นโครงสร้างทางสังคม ที่ไม่หยุดนิ่งตายตัวนะครับ ซึ่งเป็นวงจรที่เรียกว่าวงจรแห่งวัฒนธรรมครับ และสุดท้ายอัตลักษณ์กับการดำรงชีวิต เป็นเรื่องที่แสดงถึงความสำคัญของอัตลักษณ์ประจำกลุ่มนะครับ ความภาค ภูมิใจประจำกลุ่ม ความสำคัญของการสร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม จะทำให้เห็นว่าความแตกต่างและความหลากหลายของชาติพันธุ์ ในหัวข้อต่อไป การสร้างเอกลักษณ์สินค้าชุมชน ในการพัฒนา ผลิตภัณฑ์นะครับ และการตลาดของผลิตภัณฑ์ในชุมชนนั้นบนพื้นฐาน เอกลักษณ์ท้องถิ่นน่ถือเป็นหัวใจที่สำคัญนะครับในการยกระดับผลิตภัณฑ์ของชุมชน การสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับ คนในชุมชนครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ย และการตลาดนะครับจะ ช่วยสร้างโอกาส ในการนำเสนอสินค้าที่มีความแตกต่างนะครับ และให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าแก่ผู้บริโภคนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของคุณภาพและเอกลักษณ์ของสินค้า ในการนำเอกลักษณ์ท้องถิ่นนะครับ มาเข้ามาใช้ในการสร้างความโดดเด่นครับ หรือจุดขายของผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยจะช่วยเพิ่มความพอใจและความต้องการของผู้บริโภค ดังนั้นเอกลักษณ์ท้องถิ่นนะครับ จึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงลักษณะเฉพาะของชุมชนที่แตกต่างจากชุมชนอื่นๆ เช่นลักษณะเด่นทางธรรมชาติ สังคม ประเพณี วัฒนธรรม ชนชาติ หรือแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งตามที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจึงสามารถนำจุดเด่นต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น มาสร้างให้เป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนได้นะครับ เพื่อให้เกิดความโดดเด่นและและจุดขายที่มีเฉพาะเจาะจงของท้องถิ่นเราครับสำหรับกระบวนการสร้างเอกลักษณ์สินค้าชุมชนนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับการศึกษาบริบทชุมชนก่อนที่เราจะสร้างเอกลักษณ์ให้กับสินค้าชุมชน เราจะต้องดูบริบทชุมชนเราก่อนว่าสภาพแวดล้อมบริบทการดำรงชีวิต วัฒนธรรม หรืออื่นๆนะครับ หรือเอกลักษณ์เด่น อัตลักษณ์เด่นในชุมชนมีอะไรนะครับ เราจะต้องทำการศึกษาสิ่งเหล่านี้นะครับ จากนั้นจึงนำมาวิเคราะห์ว่าจุดเด่นที่เราจะไปส่งเสริมหรือไปพัฒนาให้เกิดเอกลักษณ์กับสินค้าของเราควรจะเป็นอะไรมีลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนขั้นที่สองเนี่ยการศึกษาอัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับจากขั้นตอนที่หนึ่งเราศึกษามาแล้ว เราก็จะต้องมาดูอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ของเรา ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคืออะไร มีจุดเด่นอะไร และจะให้เป็นให้ไปเชื่อมโยงกับพื้นฐานบริบทของชุมชนได้อย่างไรนะครับในสองขั้นนี้ตอนนี้มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ในการสร้างอัตลักษณ์ที่เป็นจุดเด่นเฉพาะชุมชนให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สามเราก็จะทำการพัฒนากระบวนการสร้างอัตลักษณ์สำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ในหัวข้อนี้ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกนะครับว่าการที่เราจะสร้างอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ให้กับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราเนี่ยเราจะมีขั้นตอนกระบวนการหรือวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ที่จะให้การพัฒนาออกมาสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ส่วนขั้นที่สี่หลังจากที่เราพัฒนา หรือสร้างอัตลักษณ์ให้กับสินค้าชุมชนเราแล้ว เราจะต้องมีการประเมินกระบวนการในการสร้างอัตลักษณ์ พร้อมทั้งประเมิน ผลสำเร็จในการสร้างอัตลักษณ์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากในชุมชนเองจากนักท่องเที่ยวหรือ หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ ในหัวข้อต่อไป จะอธิบายถึงผ้าทอมือแบบพื้นบ้านในภูมิภาคต่างๆนะครับ ในข้อที่หนึ่ง การทอผ้าในภาคเหนือในแถบ ล้านนาไทย โดยเฉพาะในกลุ่มชาวไทยโยนก ชาวไทยยวน ชาวไทยลื้อนะครับ ซึ่งมีวัฒนธรรมการทอผ้าในรูปแบบที่มีลวดลายที่สืบทอดกันมานะครับ โดยเฉพาะการทอซิ่น ตีนจก ผ้าขิด และผ้าที่ใช้เทคนิคเกาะ ครับ นอกจากนั้นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็มีวัฒนธรรมการทอผ้าฝ้าย และตกแต่งเป็น ลวดลายสัญลักษณ์ นะครับ ที่แสดงเอกลักษณ์ของเผ่าพันธุ์ครับ ในส่วนต่อไปก็คือการทอผ้า ไหมยกดอก การทอซิ่นไหม ต่อจีตีนจก ยกดิ้นเงินดิ้นทอง อันนี้จะรู้จักกันในหมู่เจ้านายชั้นสูงในภาคเหนือครับ ส่วนการทอผ้าในภาคกลาง ภาคกลางตอนบนและภาคกลางตอนล่างครับ ใช้เทคนิคการทำตีนจกและขิด เพื่อตกแต่งเป็นลวดลายบนผ้าที่ใช้นุ่งในเทศกาลต่างๆ หรือ ใช้ทำที่นอน หมอน ผ้าห่ม ครับ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าขาวม้าครับ การตกแต่งบนผืนผ้านะครับ ที่ทอโดยกลุ่มชน ต่างเผ่ากันนะครับ มีลักษณะที่เป็นสีสันแตกต่างกันไปครับ ข้อสาม การทอผ้าในภาคอีสานนะครับ จะมีลักษณะและ ลวดลายการทอผ้า ที่เป็นของตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด ผ้าไหมหางกระรอกครับ โดยคนไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยมีประเพณีการทอผ้าที่สวยงามสืบทอดกันมาอย่างช้านานนะครับ เช่น ผ้าปูมแบบเขมร ผ้าหมี่โฮน ผ้าอัมปรม ผ้าลายสาคู ในส่วนที่สี่ก็คือ การทอผ้าในภาคใต้ โดยเฉพาะแหล่งทอผ้า ยกดิ้นเงินดิ้นทองนะครับ ได้รับอิทธิพลมาจากชาวมุสลิม ชาวอาหรับนะครับ ที่มาค้าขายตั้งแต่ สมัยโบราณนะครับ นอกจาก ฝ้ายยกดิ้นเงินดิ้นทองนะครับ ก็จะมีการทอผ้าพื้นบ้านนะครับ หรือพื้นเมืองนะครับ เช่นผ้าทอผ้าขาวม้า ทอผ้ายกดอก ทอผ้าหางกระรอก ผ้าสโลง หรือผ้าตาเล็ดงาครับ ในหัวข้อต่อไปเราจะมาพูดถึงประเภทของ ผ้าทอนะครับ โดย กรรมวิธีที่หนึ่งก็คือ ผ้าทอที่แบ่งตามวัตถุดิบ ที่ใช้ได้แก่ ฝ้ายและไหมนะครับ ซึ่งผ้าฝ้ายเนี่ย จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกทั่วไปนะครับในทุก ภาคของประเทศนะครับ เป็นพืชเขตร้อนนะครับ ชอบดินปนทรายและอากาศโปร่งไม่ชอบที่ร่ม เส้นใยของฝ้ายนะครับจะดูดความชื้นได้มากครับ และเมื่อดูดความชื้นได้มากแล้ว การระเหยเป็นไอ ครับ ดังนั้นเมื่อสวมใส่ เสื้อผ้าที่ทำจากฝ้ายก็จะมีความรู้สึกเย็นสบายนะครับ ส่วนวัตถุดิบ ครับอีกประเภทหนึ่งก็คือไหม เส้นไหมได้จากตัวไหมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงไหมกันในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางครับ ตัวไหมมีลักษณะคล้ายหนอน เมื่อแก่ตัว จะฟักใย ห่อหุ้มตัวของตนเองนะครับ เรียกว่ารังไหม รังไหมนะครับที่จะ นำมาสาวเป็นเส้นไหมนะครับ แล้วจึงนำไปฟอกด้วยการต้ม ด้วยด่างและนำมากวัดนะครับ เพื่อให้ได้เส้นใยไหม นอกจากนั้นยังมีการย้อมสีและนำไปทอเป็นผืนผ้าตามที่ต้องการนะครับ ซึ่งเส้นไหมเนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือความลื่นมันและยืดหยุ่นได้ดีครับ ต่อไป เป็นผ้าทอที่แบ่งตามกรรมวิธีการทอนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่มีกรรมวิธีในการทอก็คือ อทำให้เกิดลวดลายโดยการย้อมเส้นฝ้าย ให้ด่างครับ โดยการผูกมัดให้เกิดช่องว่าง การทอผ้ามัดหมี่แต่ละผืนต้องใช้เวลาและความปราณีตนะครับ โดยจัดเรียงเส้นไหม และฝ้ายให้สม่ำเสมอนะครับ คงที่กรรมวิธีจะต้องเรียงลำดับก่อนหลังให้ถูกต้องนะครับ เพื่อทำให้เกิดลวดลายที่สวยงาม ต่อไปผ้าจก นะครับ ผ้าจกจะเป็นการทอจก เป็นกรรมวิธีของการทอและการปักผ้าไปพร้อมๆกันครับ การทอลวดลายใช้วิธีการเพิ่มด้ายเส้นพุ่งพิเศษนะครับ เข้าเป็นช่องๆไม่ติดต่อกันตลอดนะครับ หน้ากว้างของผ้าซึ่งจะทำได้โดยใช้ไม้หรือ ขนเม่นนะครับ หรือนิ้วมือยกขึ้น นะครับ เป็นการทอผสมกับปักลาย ผ้าขิด ผ้าขิดเป็นการทอผ้าด้วยกรรมวิธีเขี่ยหรือสะกิดเส้นด้ายยืนขึ้น แล้วสอดเส้นพุ่งไปตามแนวเส้นยืนนะครับจังหวะการสอดเส้นด้ายพุ่งจะทำให้เกิดลวดลายรูปแบบต่างๆครับลำดับต่อไปผ้าแพรวา เป็นผ้าทอมือด้วยกรรมวิธีทอผ้าให้เกิดลวดลายนะครับ ลักษณะผสมกันระหว่างลายขิดกับลายจกนะครับ ผ้าแพรวาต้องมีหลายๆลายอยู่ในผืนเดียวกันครับ และสุดท้ายผ้ายกดอกนะครับ มีกรรมวิธีมีกรรมวิธีการทอให้เกิดลวดลายในการยกตะกร้อแยกด้วยเส้นยืนครับ แต่ไม่ได้เพิ่มเส้นด้ายยืนหรือเส้นพุ่งพิเศษเข้าไปในผืนผ้า แต่ในบางครั้งจะยกดอกนะครับ ด้วยการเพิ่มเส้นพุ่งจำนวนสองเส้นหรือมากกว่าเข้าไปครับ ในหัวข้อต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ในการทอผ้านะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการทอผ้าก็คือกี่หรือหูกครับ เป็นเครื่องทอผ้าพื้นบ้านที่พัฒนามาจากการทอโดยผูกด้ายเส้นยืนนะครับ กับต้นไม้หรือเสาเรือนนะครับ มาเป็นโครงสี่เหลี่ยม กี่ทอผ้ามีไม้คานกี่นะครับ เป็นโครงด้านบนเพื่อรับไม้คานหาบที่รับน้ำหนักของฟืมด้วยเชือก และมีสายเชือกโยงไม้ขัดร่องเข้าที่หัวท้ายนะครับ มีไม้กำสำหรับยึดเส้นด้ายยืน โครงสร้างและส่วนประกอบของกี่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อให้เกิดความสะดวกในการทอผ้านะครับ ส่วนใหญ่ทำด้วยไม้ กี่ทอผ้ามีทั้งกี่พุ่ง ซึ่งจะใช้กระสวยพุ่งเส้นด้าย เส้นนอนหรือเส้นพุ่งด้วยมือ และกี่กระตุกที่พุ่งเส้นกระสวยด้วยการกระตุกสายบังคับให้กระสวยวิ่งกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วนะครับ กี่ทอผ้าในภาคอีสานส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นแบบขาตั้ง เป็นรูปแบบที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในท้องถิ่นนะครับ นิยมใช้ไม้เนื้อแข็งครับ ส่วนประกอบของกี่นะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเสาหลักหรือขาตั้งหูกนะครับ จะเป็นเสาทรงสี่เหลี่ยมขนาดสูงเท่ากันนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ต้นครับ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนคานหูกนะครับ จะเป็นไม้ไม้จะเป็นคานไม้พาดเชื่อมต่อระหว่างเสาหลักทั้งสี่ต้นนะครับ เพื่อให้เส้นด้ายยืนพาดบนไม้นะครับ คานคานด้านหน้านะครับ และโยงไปผูก กับไม้คานด้านหลังนะครับ ดึงเส้นยืนให้ตรงครับเพื่อยืนเพื่อดึงเส้นยืนให้ตรง ส่วนที่สามไม้รองนั่ง เป็นแผ่นไม้ที่พาดไว้นะครับ บนคานไม้ด้านล่างด้านคนทอนะครับ เพื่อให้คนทอนั่งและ วางอุปกรณ์การทอเช่นตะกร้าใส่ด้าย ใส่หวี ส่วนประกอบที่สี่ไม้ม้วนผ้าหรือไม้กำปั่นนะครับ หรือไม้กำพันนะครับ เป็นท่อนไม้สี่เหลี่ยมที่ปลายทั้งสองข้าง เสียบเข้าเดือยที่หักไม้ด้านใกล้กับผู้ทอเพื่อม้วนเก็บผ้าที่ทอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามภาพ ส่วนที่ห้า ไม้หาบหูก เป็นไม้ไผ่ทรงกระบอกนะครับ ขนาดกลางยาวพาดคานไม้ นะครับ เพื่อใช้ผูก เชือกโยงฟืมและรอก ที่พยุงตะกอ หรือเขาเอาไว้ ส่วนประกอบที่หกไม้เหยียบหูกนะครับ เป็นไม้ไผ่ ลำขนาดเล็กนะครับ ยาวประมาณหนึ่งเมตรผูกโยงกับตะกอหรือเขาสำหรับเหยียบนะครับ เพื่อบังคับการสลับขึ้นลงของเครือเส้นด้ายยืน จำนวนไม้เหยียบขึ้นอยู่กับจำนวนตะกอ ที่ใช้ทอผ้านะครับ ส่วนประกอบที่เจ็ดตะกอหรือเขานะครับ เป็นแผงเส้นด้ายที่ถักเกี่ยว เครือเส้นด้ายยืนเอาไว้ โดยใช้ไม้ไผ่สองซี่เป็นคานนะครับ ถ้าเป็นผ้าทอแบบสองตะกอ ก็จะมีตะกอหรือเขาสองอัน ซึ่งจะทับเก็บเครือเส้นด้าย ยืนสลับ กับเส้นต่อเส้นนะครับ เพื่อยกเส้นด้ายยืนขึ้นลงนะครับ ให้กระสวย เส้นด้ายพุ่งผ่านไปสานทอขัดเพื่อให้เกิดลวดลายบนผืนผ้าครับ และส่วนประกอบที่แปด ฟืมหรือฟันหวี เป็นอุปกรณ์ทอผ้าที่สำคัญที่อยู่หน้าตะกอหรือเขานะครับ ใช้กระทบเส้นด้ายพุ่งให้สานทอกับเส้นด้ายยืนเป็นผืนผ้า หน้าฟืมจะมีขนาดยาวและขนาดสั้น ขึ้นกับว่าจะทอผ้าหน้ากว้างหรือหน้าแคบนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้ ส่วนประกอบที่เก้า รอกนะครับ เป็นอุปกรณ์ช่วยพยุงตะกอหรือเขานะครับ โดยจะผูกโยงไว้กับไม้คานหูก และประเด็นสุดท้ายนะครับ ที่จะพูดในหัวข้อนี้ก็คือ ขั้นตอนการทอผ้านะครับ ขั้นที่หนึ่ง สืบเส้นด้ายยืนเข้ากับ แนวม้วนด้ายยืน และร้อยปลายด้ายแต่ละเส้นเข้าในตะกอแต่ละชุดหัวหวี ดึงปลายเส้นด้ายยืนทั้งหมด ม้วนเข้ากับแกนม้วนผ้าอีกด้านหนึ่ง ปรับความตึงหย่อนให้พอเหมาะ กรอด้ายเข้ากระสวยเพื่อใช้เป็นด้ายปุ้ง ขั้นที่สอง เริ่มการทอโดย กดเครื่องแยกหมู่ตะกอ เส้นด้ายยืนชุดที่หนึ่งจะถูกแยกออกและเกิดช่องว่าง สอดกระสวยด้ายปุ้งผ่านสลักตะกอชุดที่หนึ่ง ยกตะกอชุดที่สอง สอดกระสวยด้ายปุ้งกลับ และทำสลับกันไปเรื่อยๆ ขั้นตอนที่สาม การกระฟันหวีหรือฟืม เมื่อสอดกระสวยด้ายปุ้งกลับก็จะกระทบฟันหวี เพื่อให้ด้ายปุ้งแนบติดกันได้เนื้อผ้าที่แน่นหนา และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ขั้นที่สี่ การเก็บหรือม้วนผ้า เมื่อทอผ้าได้พอประมาณแล้ว ก็จะม้วนเก็บในแกนม้วนผ้า โดยผ่อนแกนด้ายยืนให้คลายออก และปรับความตึงหย่อนให้เหมาะสมใหม่